สวัสดีค่ะคุณ FC ทุกท่านนะคะ
อ๋อขับข้างหน้า
มานะคะมาดูน้องนกยูงนะคะ
อันนี้ละ
กำลัง หัดขับนะคะมือใหม่หัดขับนะคะ นี่นะคะ น้องนกยูง
ครั้งแรกนะคะ
นี่นะคะเดี๋ยวก่อน นี่นะคะน้องนกยูงนี่นะคะ
มาแล้วแม่เอ้ย
นี่นะคะแล้วก็นั้นก็แอดแมมนะคะแอดแมม
อืม
มาสอนหลานขับรถ
นะคะ โอ้ยเบาๆหน่อยคุณหนู
เออ
ปิดประตูเบาๆหน่อยคุณหนู
กดเบรกมือกัน
เอาเลยเบรกมือก่อน
<laughs>
กดลง
เหยียบเบรกก่อนไหน
เออ
เออเจ้าก็บอกว่าดีๆ
เฮ้ย
เหยียบสุดเลยนะ
จะไหวไหมเนี่ยน้องนกยูง
อ้าวพวงมาลัยคือเป็นแบบนี้
แม่จะบอกดับ
ก็ไปแบบนี้เลยเลย
มันล็อกไว้แล้วไงเออพอเป็นหยังเพราะว่าเราพอเห็นพวงมาลัยถึงกดเบรกมือ
กดเลยนะสุดนี้
เออเอา เอากดลงไป เจ้าของมันคนดึงสุด
ค่อยคือกดให้ชนะ
เจ้าของมันคนนั่น กด
น้องนกยูงสู้ๆแมม
ตัวเอา
ตัวอา
แอดแมมบอกน้องนกยูงด้วยนะ มองข้างหน้านู่น
โอเค
ปล่อยตีนออก ปล่อยตีนมันก็จะไปเอง
อย่าไปมองดูตีนตัวเองนะดูข้างหน้านะลูก
ไม่ได้มอง
แมมดูดีๆนะแมมดูดีๆนะแมม แอดแมมดูดีๆด้วยนี่นะคะไปแล้วนะคะน้องนกยูง มือใหม่หัดขับนะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ น้องนกยูง มือใหม่ ป้าออนเพิ่งเห็นน้องนกยูงนะคะขึ้น ลองขับดูนะคะวันนี้นะคะนี่นะคะ วันแรกที่ป้าออนเห็นน้องนกยูง หัดขับนะคะ โอ้โธหาแล้ว <laughs> เฮ้ยดูถนนดูถนน <laughs> รู้สึกว่าเร็วเร็วจวดจวดจวดแล้วนะคะเนี่ย น้องนกยูงนะคะน้องนกยูง นี่นะคะ โอ้โธ่ <laughs> โอ้โธ่เบิ่งถนนเบิ่งถนน <laughs> เหยียบอย่างเดียวเลยเบิ่งเบิ่งแล้วจวดจวดเลยมัน อ๋ออ๋ออ๋อมันบ่ยังคือแม่เลยเด้ถ้ามันบักสองโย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 ว่าแหละมานำหาเหยียบเบรก
เลี้ยวพยายามเลี้ยว
อ๋อเลี้ยวเลยบ่ อ๋ออ๋อ
มันจังสิหูจังหวะมัน
ปล่อยได้อย่าไป
ไปนะแม่ไปเปิดประตูนะ
กลับแล้วนะคะ ทีนี้เริ่มเป็นแล้วนะคะขับกลับบ้านแล้วนะคะ น้องนกยูง
เหยียบไปเปิด
อันไม่แก้ดัดอันยังก็เขาเรียกว่าอะไรไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากอยู่แล้วเออจอด
เหยียบเบรกก่อนแม่นก นกนกเหยียบเบรกนะลูก
ต้องค่อยๆเหยียบ
เดี๋ยวสิไป
ตีไฟเลี้ยว
อย่าเพิ่งดี
ขอให้ตีไว้ก่อนโลด
ตีไว้ก่อนเลยลูกยาวๆ
ประมาณ30 40 50 เมตรพุ่นละตีไว้ก่อน แนมซ้ายแนมขวายามเป็นทางนะ
แล้วก็ ขวา ขวาไม่มีรถ ซ้ายไม่มี
นี่ค่อยๆขึ้นบ่เนี่ย รถมาอยู่
ไม่เป็นไร
แนมพูนสายตาเฮาก็แนมไปไกลๆพร้อม
แนมเล่นกับของ
ว่าบรรยากาศดีครับฟ้าหมุนกลับพวงมาลัยน่ะมันสิลงคลอง
เอา
มันสูงเลยนี่
ไป โอ้โธ่บ้านี้ หัวคุณเลย
กองเชียร์อยู่ข้างหลัง
แม่
กองเชียร์อยู่ข้างหลัง
อย่างนี้แหละวันนั้นน่ะที่พี่กลับพวงมาลัยอย่างนี้แหละแม่ม
โอ้ยมือบัง กองเชียร์
กลับพวงมาลัยไม่ทันก็เลยลงคลองเลยวันนั้น เพราะว่าไอ้สองบอกว่าไม่ต้องเหยียบเบรกไงถ้าเหยียบเบรกคงจะไม่ลง
ป้าออนพาลงคลองแล้วนะคะ
เออเพราะว่าหลานบอกว่าให้เหยียบแต่คลัตช์เนาะให้เหยียบแต่คลัตช์จนสุดว่ะ
รถกระบะเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวเขาค่อยไปกลับนู่นเนาะแล้วค่อย
โอ้เอาเข้ามาตรงในข้างในหน่อยหน่อยเออ
เบิ่งเส้นเอาให้มันอยู่ตรงกลางๆเนี่ยล้อมัน
เลี้ยวข้างหลัง
มองล้อรถก็จะเห็น
เราจะให้เขาไปแซงก่อนแซงแม่แซงนะแม่ตรงมาเทียบค่อยได้สุดเลยแซงแซง เออ
เขาหูอยู่ดอกว่าเฮาหัดขับรถใหม่
เอาแล้วเนาะ
ยับ ออกขวานะ
เอาดึงเบิ่งกัน
จะเลี้ยวแล้วใช่ไหมนี่
ยังไม่เลี้ยวละ
บ่
ไปข้างหน้าเหรอ
เอาไป
เห็นน้อย ลูกกับพระลุงพลมาแล้ว พระลุงพลหรือเปล่าน่ะนั่นบ่แม่นเขาจะมานั่งเฮ็ดอยู่เขาเจ้า
ขึ้นถนนใหญ่เลยนะคะขึ้นถนนใหญ่
เอามาน้องแหม่มโทรศัพท์เอ่ยน่ะเอ่ยยังไม่ได้จะคลิปเลยนะ
บรรยากาศดีมาก
มันจะแปดนะ
เหยียบใหญ่เด้อบานนี่
เอาไปก่อนลูก
เหยียบขนาดเด้อบานเนี่ย
โอ้ย80 18 10อ้าวอันนี้ก็ยังบอกออกอยู่
กลับแล้วนะคะ กลับแล้วนะคะตอนนี้ถึงวานอนแล้วนะคะ มาดูย่าพาทานกาแฟเย็นกันนะคะ
ไปทางนี้
บ่ธรรมดาเด้เพิ่นกินกาแฟเย็นพุ่นเด้อค่ะพี่น้อง ง่วงมากหลับมาตลอดทางเนี่ยแซ่บบ่ชื่นใจบ่
แซ่บอยู่แซ่บอยู่โอ้ยมึนตาพอบ่มัน
ชื่นใจเลยค่ะบัดนี้คาปูชิโน่นะคะคาปูชิโน่เย็น
โอ้ย ตื่นหมด
อันดึงประตูเมื่อกี้นี่บ่รู้ว่าเพิ่นหลับ เกือบตกรถตื่นโยบรถแล้วก็ได้ ดึงถุงลงก็ได้ มีแห้งแล้วค่ะ กินกาแฟเย็น เอาเดินทางต่อค่ะ อีก15 กิโลก็ถึงบ้านนะคะ จากตัวอำเภอนะคะ15 กิโลนะคะ
ไอ้เจ็บ เจ็บสองหรือเดียวสอง ปานเดียว ปานเดียวกับนี้ อันนี้ปานเดียว ปานเดียวคือ
พาย่าพามาเลือก
มันจะเป็น เส้นฐานรถเลย
สะดุ้งนะคะ มาเลือกสะดุ้งนะคะ
รถทั้งสะดุ้ง เส้นเดียวกัน
กิจกรรมโปรดของย่าพานะคะยกยอนะคะ
แต่อันนี้ค่ะเส้นฐานแล้วข้างในมันก็สิเป็นรอย
มาเลือกหาแล้วค่ะบัดนี้
ต่อ
ตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาดูกันย่าพาทำอะไร เพิ่นได้สะดุ้งมาใหม่เด้อค่ะเด้อ
นั่นบัตรเป็นผู้เห็นอีก
อันนี้สิไปเมื่อใดนี่ ลองนะคะ นี่ ทดลองนะคะ ทดลองกลางดูนะคะ
โอ้ยกลางไว้ฝนตกละ เออ
เพิ่นได้สะดุ้งมาใหม่เด้อค่ะเด้อ
ไม่
ทดสอบนะคะ ตอนนี้ ลองกลางเบิงเด้อค่ะ เห่อของใหม่อยู่นะคะ ตอนนี้กำลังเห่อของใหม่นะคะ สิออกงานมื้อใดยาย ไม่ไปออกงานมื้อใด
ฝนตกแล้วมีน้ำ
เตรียมไว้นะคะเตรียมไว้นะคะ
เออเตรียมไว้ กลางเบิง เตรียมไว้เบิง ออกใหม่
มาถึงบ้านโดยปลอดภัยเลยเด้อป้าออนเด้อน้องนกยูงถ้าดูอยู่นะคะ เดี๋ยววันหยุดครั้งหน้าจะไปฝึกให้ใหม่นะคะ ตอนนี้จะหาที่เรียนอย่างเป็นทางการยากอยู่นะคะ เพราะเขาปิดโควิดเนาะ จริงๆก็แนะนำป้าออนกับน้องนกยูงอยู่นะคะ ให้ไปเรียนนะคะ เรียนอย่างเป็นทางการเลยจะได้แบบ เทคนิคต่างๆเนาะ แล้วก็ได้ขับแบบว่าถูกกฎระเบียบจราจรนะคะ แล้วก็ได้ใบขับขี่ด้วยนะคะ ให้โควิดซาก่อนนะคะ ตอนนี้ แอดก็กำลังหาที่เรียนให้อยู่นะคะ มันอยู่ไกลกันนะคะ อยู่คนละอันนี้ห่างกันประมาณ50 โลนะคะ ถ้าแอดจะไปฝึกให้ก็คือเป็นวันหยุดเท่านั้นนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ แต่วันนี้ก็เก่งแล้วค่ะ น้องนกยูงเก่งแล้ว เพราะว่า วัยรุ่นจะฝึกง่ายกว่าอยู่แล้ว แต่ป้าออนนี่ก็จะ อย่างที่เขาว่านะคะ ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยากนั่นแหละค่ะ ตามนั้นเลย สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ